สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายจ๋า Crafts and Crochet นะคะ วันนี้มาถักชิ้นงานเล็กๆกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ยายจ๋าใช้เป็นไหมพรมสี่พายนะคะ เรามาถักในตัวกระถางก่อนค่ะ เริ่มต้นคล้องไหมเป็นวงกลมแล้ว แถวที่หนึ่งถักลาย single crochet ลงไปจำนวนแปดครั้งนะคะเสร็จแถวที่หนึ่งต่อแถวที่สองค่ะ ขึ้นต้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วทำลาย single crochet ลงไป หลักละสองครั้งนะคะ ถักวนไปทั้งหมดนะคะ ลงไปแปดหลัก นับรวมแล้วนะคะ จำนวนหลักจะเพิ่มเป็นสิบหกหลักนะคะ มาต่อแถวที่สามค่ะ โซ่หนึ่งแล้วถัก single crochet หนึ่งครั้ง ในหลักที่หนึ่งนะคะ หลักที่สองถักสองครั้งค่ะ ถักวนไปแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ทั้งหมด ทั้งแถวคือแปดชุดนะคะ เมื่อเสร็จแถวแล้วจำนวนหลักจะเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบสี่หลักนะคะมาต่อกันแถวที่สี่นะคะ สำหรับแถวที่สี่ เราจะถักลาย single crochet นะคะ หลักละหนึ่งครั้งตลอดทั้งแถว โดยการแทงเข็มเราจะแทงลงไปที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะ เสร็จแล้วแถวที่ห้าค่ะ ตั้งแต่แถวที่ห้าจนถึงแถวที่เจ็ดนะคะ เราถักไปอีกสามแถว ด้วยลาย single crochet แทงปกตินะคะ แทงสองเส้นค่ะ หลักละหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือความสูงของตัวกระถางนั่นเองนะคะ ถักไปจนถึงแถวที่เจ็ดได้เลยค่ะเพื่อนๆเมื่อเราถักนะคะ ครบเจ็ดแถวแล้ว ต่อไปแถวสุดท้ายค่ะ แถวที่แปดนะคะ เพื่อนๆขึ้นต้นโซ่หนึ่งแล้วให้พลิกกลับค่ะ อันนี้จะเป็นปากกระถางนะคะ เราพลิกกลับแล้วถัก ลาย single crochet นะคะ แต่แทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะเมื่อถักแถวที่แปดเสร็จนะคะ จบแถวก็ให้เพื่อนๆนะคะ เลื่อนห่วงจบแถว แล้วตัดปลายไหมค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ เมื่อเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ในส่วนของกระถางนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกระถาง ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักชิ้นปิดนะคะ ซึ่งเหมือนแพทเทิร์นเดียวกันกับตัวก้นกระถางตรงนี้นะคะ เปลี่ยนไหมเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ในส่วนของกระถางนะคะ ก้นกระถางถ้าเพื่อนๆต้องการให้เขาตั้งได้อยู่ทรงนะคะ ยายจ๋าจะถักตรงส่วนของก้นกระถางแถวที่เป็นแถวที่สี่นะคะ ที่เราเหลือไหมไว้เส้นหน้าอีกเส้นหนึ่งนะคะให้เพื่อนๆทำลาย slip stitch ไปโดยรอบอีกหนึ่งแถวนะคะ เพื่อให้ก้นกระถางเขาตั้งได้นะคะเราถักไปจนรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ มีปลายไหมแล้วก็ดึงปลายไหมเข้าไปข้างในชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะ ลักษณะก้นกระถางเขาก็จะบุ๋มเข้าไปนะคะ บุ๋มลงไป แล้วเราก็ถักชิ้นปิดนะคะ อีกหนึ่งชิ้นด้วยแพทเทิร์นก้นกระก้นกระถางนะคะ แล้วเราใช้เข็มมาเป็นตัวช่วยนะคะ ทีนี้มีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวค่ะ ฝาขวดน้ำนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เขากระถางเขาตั้งได้นะคะ อย่างแข็งแรงนะคะ ไม่ล้มง่ายนะคะ ให้ใช้ตัวฝาขวดน้ำนะคะ มาเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ค่อยเย็บสอยนะคะ แถวที่เจ็ดนะคะ แถวที่เจ็ดจะมีด้ายเหลืออยู่หนึ่งเส้นนะคะ เราจะสอยที่แถวที่เจ็ดติดกับตัวฝากระถางตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสอยติดกันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ให้หลักตรงกันเมื่อเราสอยมานะคะ จนเกือบเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆใส่ใยก่อนนะคะ ใส่ใย polyester ลงไปก่อนนะคะ ใส่ให้พอตัวส่วนบนเขานะคะ ที่ฝาปิดตรงนี้ให้เขานูนออกมานะคะ ให้เห็นเป็นเหมือนดินนูนออกมา แล้วก็สอยปิดชิ้นงานได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางหนึ่งใบค่ะ ส่วนความสูงของกระถางนะคะ เพื่อนๆปรับได้นะคะ จะสูงสี่แถวห้าแถวนะคะ ต้องการตรงนี้นะคะ จะสูง ตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับได้นะคะ ถ้าต้องการสูงกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนแถวไปนะคะ อันนี้จะสูง ที่เจ็ดแถว สี่แถวนะคะ ส่วนใบกลางจะสูงที่ห้าแถว ทีนี้มาในส่วนของ ดอกไม้นะคะ วันนี้จะถักเป็น ดอกไม้ห้ากลีบง่ายๆค่ะ เล็กๆนะคะ ยายจ๋าจะใช้ทั้งหมดจำนวนห้าดอกนะคะ ส่วนสีเพื่อนๆก็ เลือกตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะใช้เป็นไหมพรมสี่พายเหมือนกันนะคะ ในส่วนของการถักดอก ถักง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ของใหม่เป็นวงกลม เสร็จแล้วนะคะ กลีบที่หนึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆเริ่มต้นสามโซ่นะคะ เสร็จแล้วทำ double crochet ลงไปหนึ่งครั้งค่ะ ลงไปในห่วงวงกลมเลยนะคะ แล้วเราปิดกลีบด้วยสามโซ่เหมือนกันค่ะ มาได้สามโซ่แล้ว slip stitch นะคะ ลงไปในห่วงวงกลมค่ะ เสร็จหนึ่งกลีบแล้วนะคะ ทำต่อไปอีกสี่กลีบค่ะ ทั้งหมดเรามีห้ากลีบนะคะ เมื่อเสร็จห้ากลีบแล้วเพื่อนๆก็ตัดปลายไหมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดึง ลูดปิดรูตรงกลางตรงนี้นะคะ ลูดปิดโดยเหลือที่ไว้ เล็กน้อยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องมาทำในส่วนของเกสรนะคะ เมื่อเพื่อนๆลูดปิดแล้วก็ ให้เก็บปลายไหมไว้ข้างหลังดอกให้เรียบร้อยทั้งสองเส้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมา ถักเกสรนะคะ ง่ายๆนะคะ เป็นไหมอีกสีหนึ่งนะคะ ยายจ๋าใช้เป็นสีเหลืองนะคะ ใช้เข็มช่วยค่ะ เราเก็บปลายไหม ไว้ด้านหลังดอกก่อนนะคะ เป็นตัวล็อกนะคะ แล้วแทงขึ้นไปค่ะ ไม่ยากค่ะ แล้วเราจะแทงลงตรง แถวที่เป็นหลักที่เป็น double crochet นะคะ ทำลงไปในทุกกลีบนะคะ ห้าครั้งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้นะคะ ก็เก็บปลายไหมไว้ ข้างหลังชิ้นงานค่ะ ต่อไปค่ะ เพื่อนๆหาลวดนะคะ เส้นเล็กๆนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตัวก้านสีไหมพรมสีเขียวมาทำก้านนะคะ เราก็ใช้ลวดแทงลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไหมพรมสีเขียวพันนะคะ ให้เพื่อนๆใช้กาวนะคะ หยดลงไปสักนิดหนึ่งนะคะ ให้เขาติดกันนะคะ ลวดกับดอกไม้นะคะ ก่อนที่จะใช้ ไหมพรมสีเขียวพันก้านนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ พันก้าน ลักษณะที่ได้นะคะ ดอกไม้นะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเลือกสีสันของดอกไม้ได้นะคะ ยายจ๋าใช้โทนส้มนะคะ ส้มสีเข้มกับสีอ่อน ต่อไปมาถักในส่วนของใบค่ะ ส่วนของใบก็ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ยายจ๋าใช้แพทเทิร์นง่ายๆนะคะ ใบเล็กๆค่ะ ใช้ไหมพรมสี่พายเหมือนกันนะคะ ยายจ๋าใช้สีเดียวกับตัวก้านดอกนะคะ เริ่มต้นถักนะคะ ถักโซ่จำนวนเจ็ดโซ่ค่ะ เมื่อได้เจ็ดโซ่แล้วนะคะ เราถักนะคะ หลักที่หนึ่งค่ะ หลักที่หนึ่ง เราทำลาย slip stitch นะคะ หลักที่สองลาย single crochet ค่ะ หลักที่สามกับหลักที่สี่ใช้ลาย half double crochet นะคะ แล้วต่อด้วยหลักที่ห้าค่ะ ลาย single crochet นะคะ หลักสุดท้ายค่ะ slip stitch ค่ะ เสร็จหนึ่งด้านของใบแล้วนะคะ เราจะวกกลับมาถักอีกด้านหนึ่ง คั่นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แล้วกลับมาถักต่อนะคะ อีกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใช้ pattern เดียวกันค่ะ ก็คือ slip stitch นะคะ แล้วก็ single crochet แล้วก็ half double crochet สองครั้ง แล้วก็ single crochet นะคะ จบด้วย slip stitch ค่ะ เพื่อนๆถักต่อได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดปลายไหมแล้วเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เราจะใช้สองใบนะคะยายจ๋าใช้สองใบ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราใช้ลวดนะคะ มาดาม ดามใบ ใช้กาวเป็นตัวช่วยนะคะ เราดามไว้ด้านหลังนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ใช้ตัวไหมพรมนะคะ สีเขียว ที่เราถักใบตรงนั้นนะคะ ถักพันเป็นก้านใบต่อเนื่องมาได้เลยนะคะ เมื่อเราได้ใบครบสองใบนะคะ กับจำนวนดอกห้าดอกนะคะ ต่อไปก็มาเข้าช่อกันค่ะ เข้าช่ออันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะคะ ในการจัดวางนะคะ ว่าจะสลับดอกยังไงนะคะ ได้หมดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราใช้กาวช่วยยึดติดนะคะ ตอนเริ่มต้น ใช้ไหมสีเดิมนะคะ สีเขียวนะคะ สีเดียวกับตัว ก้านดอกก้านใบนะคะ ก็พันลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ ใบให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้เพื่อนๆจัด ตำแหน่งของดอกได้เองเลยนะคะ เมื่อเรา จะจบงานนะคะ เพื่อนๆก็ คล้องตัวได้นิดนึงนะคะ เพื่อให้ เขาไม่หลุดนะคะ ปลายไหมนะคะ เสร็จแล้วตัดปลายไหมได้เลย แล้วเพื่อนๆก็ตัดตรงส่วน ให้ความ สูงของก้านนะคะ วัดกระถางนะคะ ว่าเพื่อนๆจะใส่กระถางไซส์ไหนนะคะ เราก็ตัดให้พอดีค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะในกระถางค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ดัด ช่อเขาให้สวยงามได้เลยค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะคะเพื่อนๆ ชิ้นเล็กๆค่ะ ไว้ประดับโต๊ะนะคะ หรือว่าจะขายเป็นรายได้เสริมนะคะ อันนี้ ยายจ๋าให้ไว้หนึ่งแบบนะคะ ยายจ๋าฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบ หรือจะคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ กับผลงานชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามผลงานในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ